อะไรนะครับซัง
ป๊าดีกว่า
อ่ะยังไงนะครับ
ป๊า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 
ครับ
มีน้องคนนึงนะหน้าเหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุนเลย
ใครครับในโรงเรียนหนูเหรอ
ใช่
ใครครับใครหน้าเหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุน
รุ่นน้อง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีโอน่า ป๊าป๊าลองดูสิเวลาน้องก้มหัว
เหมือนเลยใช่ไหม
น้องหน้าเหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุนเลย
แล้วหนูกินหนูได้กัดหัวนีโอน่าไหมเพราะหนูชอบกินแมงกะพรุนหัวกระสุนนี่
แค่นั้นแหละพอฟังรู้จักแล้วน้ำลายมันก็ไหล
น้ำลาย
ฟังก็เลยมาคิดดูดีๆแล้ว ว่าฟังกินน้องไม่ได้
ซังกินน้องไม่ได้ งั้นให้อุนยายซื้อแมงกะพรุนหัวกระสุนมาฝากซังดีกว่าเนอะ